โฆษกและแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพบรองประธานสภาคนที่หนึ่งยื่นเงื่อนไขก่อนเข้าร่วมหารือพิจารณาแนวทางการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม สิบเอ็ด มีนาคม ขณะเจริญตอบรับเผยจะเชิญทหารด้วย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่บริเวณชั้น สาม อาคารรัฐสภาหนึ่ง นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ โฆษกและแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเดินทางเข้าพบนายเจริญจันทร์โกมล รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เพื่อยื่นเงื่อนไขก่อนเข้าร่วมหารือพิจารณาแนวทางในการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ โดยยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายใดๆ เพื่อลบล้างความผิดทางอาญา และการทุจริตในทุกๆกรณี แต่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมในความผิดลหุโทษหรือการฝ่าฝืนพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน และพระราชบัญญัติความมั่นคงในราชอาณาจักร ซึ่งการหารือเพียงสี่ฝ่ายอาจไม่ครอบคลุม ควรเพิ่มตัวแทนผู้ที่ได้รับผลกระทบให้เข้าร่วมหารือด้วย อาทิตัวแทนองค์กรพิทักษ์สยาม คออป ผู้ประกอบการราชประสงค์ และสยามสแควร์ อย่างไรก็ตามหากไม่สามารถดำเนินการตามเงื่อนไขได้ กลุ่มพันธมิตรจะไม่เข้าร่วมหารือในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้
การประชุมในวงจำกัดข้างต้นโดยไม่ฟังเสียงคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียคนอื่นๆย่อมทำให้กลุ่มคนที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้กลายเป็นอภิสิทธิชน ที่อยู่เหนือกฎหมายกว่าประชาชนคนกลุ่มอื่นๆอย่างไม่เป็นธรรมนะครับ ด้วยเหตุผลนี้แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจึงเห็นว่า หากจะมีตัวแทนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพื่อปรึกษาหารือนับจากวันนี้ จะต้องอยู่บนเงื่อนไขของการมีส่วนร่วมของกลุ่มคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครบทุกกลุ่ม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวแทนพรรคเพื่อไทย ในฐานะแกนนำรัฐบาลในปัจจุบัน สอง ตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะอดีตรัฐบาลและฝ่ายค้านในปัจจุบัน สาม ตัวแทนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สี่ ตัวแทนแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการแห่งชาติหรือนปช ห้า ตัวแทนองค์การพิทักษ์สยาม หก นางนิชาทุวธรรม ตัวแทนครอบครัวเจ้าที่รัฐผู้สูญเสีย ตัวแทนผู้ และคนที่เจ็ดตัวแทนผู้ที่รับผลกระทบอย่างร้ายแรงจากการชุมนุมโดยที่ไม่ใช่ผู้ชุมนุม เช่นร้านค้าสี่แยกราชประสงค์ และบริเวณสยามสแควร์และอื่นๆเป็นต้น ประการที่แปด ผู้แทนคณะกรรมการตรวจสอบอิสระและค้นหาความจริงเพื่อ การปรองดองแห่งชาติหรือคอปในฐานะเป็นคณะกรรมการที่ได้รับการยอมรับจากสองรัฐบาลต่อเนื่องกันทั้งฝ่ายค้านในปัจจุบันและรัฐบาลในชุดปัจจุบันนะครับ
ด้านนายเจริญกล่าวว่าการหารือเพื่อความสงบและสามัคคีทุกฝ่ายต้องใช้ความอดทนซึ่งตนไม่ขัดข้องกับข้อเสนอของกลุ่มพันธมิตรแต่จะมีการเพิ่มทหารเข้ามาอีกหนึ่งกลุ่มในการหารือเรื่องนี้เพราะทหารเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน และพระราชบัญญัติความมั่นคงในราชอาณาจักรโดยจะเชิญไปที่ผู้บังคับบัญชาคือพลตำรวจเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งจะเชิญไปยังพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งซึ่งจะต้องดูวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นหลักว่าแต่ละกลุ่มจะมีการตอบรับอย่างไรทั้งนี้ขอให้ทุกฝ่ายสบายใจว่าการดำเนินการของตนในครั้งนี้ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่มีเกมการเมืองโดยจะมีการหารือในหลักการร่วมกันคงเน้นไปที่จุดร่วมที่เคยพูดคุยกันมาแล้วคือนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินและพระราชบัญญัติความมั่นคงในราชอาณาจักรส่วนเงื่อนไขแกนนำจะยังไม่พูดถึงตนมั่นใจว่าถ้าแต่ละฝ่ายที่มาเข้าใจขอบเขตหลักการที่ว่านิรโทษกรรมให้ประชาชนก่อนก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ที่เป็นปัญหาคือเงื่อนไขของแต่ละกลุ่ม
คือการเจรจาเพื่อความสงบแล้วก็สามัคคีเนี่ยต้องใช้ความอดทนนะครับ วันนี้ก็ได้รับการยื่นหนังสือจาก ฝ่ายกลุ่มเสื้อเหลืองนะครับบอกว่าอยากจะ เพิ่ม นะผู้ที่เกี่ยวข้องนะอีกจำนวนอีกประมาณสัก สามสี่ กลุ่ม นะครับ ก็มีกลุ่มผู้ครอบครัวผู้สูญเสีย นะครับแล้วก็กลุ่มเสอ้าย ก็หลายกลุ่มประมาณที่เสนอมาก็ประมาณ เจ็ดแปด กลุ่ม นะ รวมถึงของรัฐบาลด้วยนะที่เสนอเข้ามาก็มีอยู่ประมาณ วันนี้ที่รับมานะ ก็อยากจะให้ผมเชิญ มาทั้งหมดแปดกลุ่ม รวมถึงคณะกรรมการ อิสระตรวจสอบด้วย นะ ผมก็เลย ถามว่าอย่างนั้นก็ จะทำหนังสือเชิญให้ทุกกลุ่มนะฮะแต่จะเอาอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเพราะว่า เอ่ออยากจะให้เขามาร่วมประชุมด้วยก็คือทหาร เพราะว่าในขณะที่เกิดเหตุการณ์การใช้กฎหมายสองฉบับคือพรกฉุกเฉินกับพระราชบัญญัติความมั่นคงเนี่ย ก็ทหารเป็นผู้ปฏิบัติเหมือนกัน นะ ก็ไม่ขัดข้องถ้าหากว่า เรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อความสงบสุขของสังคมและบ้านเมืองเนี่ย แล้วก็เพื่อจะลดความขัดแย้ง นะ เลิกความ เอ่อ ที่ว่าขัดแย้งกัน นะผมจะออกหนังสือวันนี้ นะเชิญทุกกลุ่มก็จะมีรัฐบาล พรรค เพื่อไทย พรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ให้ให้สบายใจด้วยว่า ก็จะเอาเฉพาะสองเรื่องนี้ก่อนก็ได้ นะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติความมั่นคงกับพรกฉุกเฉิน เอามาประชุมเพื่อปรึกษาหารือกันนะครับ เพื่อหาทางออกของของชาติบ้านเมืองนะครับ แล้วก็จะไม่มีเกมการเมืองใดๆทั้งสิ้นให้ความสบายใจได้ นะโดยจะนัดเวลาเดิมสถานที่เดิมก็คือวันจันทร์ที่สิบเอ็ดนี้นะครับ แล้วก็จะรีบทำหนังสือเชิญให้วันนี้ นะแล้วก็ ให้ทุกฝ่ายได้สบายใจทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้วก็ กลุ่มเสอ้ายแล้วก็ผู้ที่สูญเสียจากการปฏิบัติหน้าที่ ครอบครัวแล้วก็จนถึงทหารด้วย นะให้สบายใจทุกฝ่ายเพราะเมื่อวานนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาพบเหมือนกัน ก็ถามว่าทำไมไม่เอาทหารด้วยล่ะ นะฮะ ก็ กำลังจะตัดสินใจอยู่แต่นึกว่าจะพูดคุยกันเฉพาะเรื่องกฎหมาย เรื่องเฉพาะกลุ่มที่ประชาชนเข้ามาเท่านั้นเองแต่วันนี้ ถ้าหากว่ากลุ่มเสื้อเหลืองเสนอมาอย่างนี้ก็ไม่ขัดข้อง เดี๋ยวจะรีบทำหนังสือให้เชิญวันจันทร์ นะ
เท่ากับว่าประเด็นประเด็นที่จะพูดคุยจากก่อนหน้านี้ที่พูดถึงพรบนิรโทษกรรมก็คือหยุดไว้ก่อนเหรอคะ
คืออย่างนี้ เอ่อผมไม่มีโอกาสได้ชี้แจงคำว่าเราจะมาพิจารณากันก็คือ เอ่อจะพิจารณาในเฉพาะนะประชาชนที่มาร่วมประชุมชุมนุมเรียกร้องและประท้วงกันเนี่ย ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ที่มีการประกาศพระราชกำหนดและพรบฉุกเฉิน นะแต่เราก็ไปสรุปรวบกันทีเดียวว่าจะทำอย่างไรก็คือจะต้องออกกฎหมายนิรโทษนั่นแหละ ให้กับคนกลุ่มนี้แต่จะมีเงื่อนไขอย่างไรเนี่ยให้มาพูดคุยกัน นะ การที่ไม่ได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนทั้งหมดเนี่ยก็คือเอาเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ย เราต้องการให้แต่ละฝ่ายเนี่ยมาพูดคุยกัน จะเอาขอบเขตแค่ไหนเพียงใด นะ วันนี้ทางฝ่ายเสื้อเหลืองท่านก็เสนอมาเลยบอกเอาให้ชัดเจนเลยบอกสื่อมวลชนแล้วก็กลุ่มที่จะมา เอ่อเจรจากันเนี่ยเอา เพียงพรบฉุกเฉินกับพระราชบัญญัติความมั่นคง ก็ไม่ขัดข้องก็ ก็วันที่เจรจาครั้งแรกก็อยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้ว นะแต่เพียงแต่เราสรุปว่า สรุปตอนเป้าหมายของเราก็คือทำอย่างไรจะให้ประชาชนเนี่ยอย่างเสื้อแดงเนี่ยก็ประมาณพันกว่าคนเสื้อเหลืองอีกเท่าไหร่เสียไอ้อีกเท่าไหร่เนี่ย นะเราก็พยายามจะเอาคนกลุ่มนี้ออกมาก่อน นะฉะนั้นเพื่อให้แต่ละฝ่ายเนี่ยมีความมั่นใจ ว่ามาเจรจาแล้วเนี่ยจะไม่ไปรวมใครใครใครเนี่ยนะซึ่งเขาหวาดระแวงและสงสัยอยู่เนี่ยให้มันชัดเจนเลย ถ้าสิบเอ็ดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะยุติอย่างไรนะต้องเจรจาถ้าหากว่ายุติโดยทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันเนี่ยนะครับ ทางออกของเราก็คือการเสนอกฎหมาย